มันทิศทางเดียว
เฮ้ยชาแมนก็ได้มันมามารัศมี
เอาเลยเหรอ
เอาจังหวะที่มึงคิดว่ามันใช่มันอาคีเรา
อุ้ยกระโหลกเกินไปเปล่าเลนกลางอ่ะ
ก็โดนไหมล่ะ ก็โดนไหมล่ะเต้ มันลากคีมามึงมานี่เต้
อะไรนะ
ฆ่ามันแว่นมึงไปฆ่ามัน
ได้เลย
รอคลิป
เลนกลางมีปัญญาทำได้แค่นี้หรอ
ลากคลิปให้กู
ชิลดีทั้งนั้นนะ
ทำอะไรอ่ะรอดันเป็นวินดันวินวินเจอร์
ลากคลิปอีกแล้วแว่นเหี้ยนี่มันเอาเยอะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแว่นปล่อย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 ให้
อุ้ยนน ทำอะไร
ให้คลิปมันลาก
นนเช็คสกิลเหรอ
ทำไม ไอ้เหี้ย skill ไม่ไม่ถนัดเลยวะ
แต่ว่าคลิปมันจะดัน
คือว่า เอาดิ
ไม่มีเส้นตรงไอ้เหี้ย มันไม่เก่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคิง
ลาเรนเจอร์ไง
มันไม่เหมือนนะ
เต้คลิปเราอยู่นี่เต้ เต้ระวัง
เฮ้ยนกกู
เต้ใจเย็นมันจะมาเอานกมึง
ไอ้อย่าแว่นแว่นหมอยหมอยแว่นหมอย
มาดิ ได้เลย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มี
นน
กูจัดให้เอาไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
หมอยสัตว์ เหี้ยแว่นหมอยไม่โดนเหี้ยอะไรวะหน้าสัตว์
ไอ้เหี้ยหมอมันโดนง่ายจะตาย
กูแบบ
เออเออ
เต้ช่วยกูด้วย
เจอกันแว่นไม่ช่วย
มาดิกูชาร์จอะ
ไม่ช่วยแว่น อย่าแว่น
ชาร์จอะ
ภาระแน่ๆแว่นวางให้แว่นที่นี่มันเพิ่มเพิ่มเกาะให้เพื่อนอ่ะแบบกูตีไม่เข้า
มาดิมึงมาดิไม่มีมานานนะมาดิ
รอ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 มีปะ
มาดิไม่มี
มีปะแว่น แว่นหมอยก่อนตายแว่นหมอย
แป๊บนึง
แม่น
เดินมาเดินมาให้มันเดินมา
มันมันอ้าวอ้าวอ้าว ตามมันแว่นยิงยิงเออยิงตายยิง
เอ อ ยิงก็เหี้ยละ
ยิง
ไอ้สัส
กูเอง